ทอดมันกุ้งไหมครับคุณพี่ครับ ทอดมันกุ้งไหมครับ
นี่ครับดูไส้ข้างในนะ โอ้โห เด้งๆเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ โป้งทอดมันกุ้งนะครับตลาดบางใหญ่สไมล์นะครับทอดมันกุ้งที่ร้านนี้ก็4ชิ้น50 บาทนะครับ
แน่นๆนะ มันร้อนอยู่นะครับผมไม่ได้ปิดฝาให้นะร้อนมากเลย
เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆนะ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับกล่องหนึ่ง
อ๋อหมดไปแล้วหนึ่งกล่อง กล่องละ
มา 3กล่อง4กล่อง
ครับกล่องละกิโลครับ
กล่องละ 3โลครับ
กล่องละ3 โล เราไม่ต้องขายเยอะนะครับ
4กล่อง ขายแล้ว15 โลกำลังดีครับ
ครับ 15 โลพอนะ
15 โลก็3-4 พันแล้วครับ
ครับครับ โลนึงนี่มันสามารถทำได้กี่ชิ้นนะ
30
30 ชิ้นนะฮะ
ถึง35 ลูกทอดมันกุ้งไหมครับ
ครับครับ อ๋อ ส่งวัตถุดิบใช่ไหม ครับผมครับที่ร้านเบอร์อะไร
ครับเรื่องอะไรครับ 082ครับ
082
1711655ครับมีเบอร์ตรงนี้เลยครับ
ครับ โป้
โอ้
ทอดมันกุ้ง
ที่ผมเองเลยครับ
ครับผมโอ้ชื่อเจ้าของร้านเองนะ
เป็นสูตรของคุณยายครับ
ครับผม สูตรทำเองนะครับสูตรนี้ครับ
ทอดมันกุ้งไหมครับคุณพี่ครับ ร้อนๆเลยนะขึ้นจากเตาเลยนะครับลองชิมได้นะครับ
เคยขายเยอะสุดวันละกี่โลครับที่นี่
25 โลครับ
25 โล
ช่วงแรกๆที่มาทำใหม่ๆอ่ะขายดีก่อนหลังโควิดก่อนโควิดอ่ะ
ครับครับ
รอบสองอ่ะดีมาก
ครับ
พอโควิดรอบสองมา เหนื่อยหน่อยครับ
เหนื่อยหน่อยนะยอด
ไม่ใหญ่ๆครับ เนื้อแน่นๆครับ
ชิ้นใหญ่นะฮะ
เดี๋ยวผมแบะเนื้อให้ดู ไม่มีแป้งครับ ใส่แต่
ไม่ได้ใส่แป้งไงสูตรเนี้ย
ไม่ได้ใส่มีแต่เกล็ดขนมปังอย่างเดียวครับ
โอ้ ไม่ต้องกินน้ำจิ้มนะครับมันเป็นยังไงนะ
ลองกินมาเปล่าก่อนครับ
กินเปล่ากันนะครับ
ลอง
อืม อร่อยครับอร่อย นี่ไหมครับมีเนื้อกุ้งเลยไหมครับ อืมกินจนหมดแล้วไม่ต้องจิ้มไม่จิ้มนะครับ <laughs> นี่ครับน้ำจิ้ม
ทอดมันกุ้งไหมครับ อร่อย ไม่ใช่ผงชูรสนะครับ
น้ำจิ้มจะออกหวานๆเนาะ ออกหวานนะ เข้ากันดีครับเข้ากันดี
เนี่ยกล่องแพ็กเกจอย่างเงี้ยครับ เอาพี่เอาเลยติดก็ได้ครับแพ็กเกจของเป็นอย่างนี้กล่องกระดาษครับทนความร้อน
อืม
ทอดมันกุ้งไหมครับ ที่กล่องครับ ได้ครับผมร้อนเลยครับ ได้ครับ
ไอ้บล็อกนี้เขาเรียกอะไรฮะตัวนี้
เป็นบล็อกทำขนมอะครับ
บล็อกทำขนม
ใช่ทำพวกคุกกี้ครับได้ครับ
ครับ
ได้ครับสองกล่องนะ ใช่ ได้ครับ ขอบคุณนะ
ตัวนี้ไปหาซื้อที่ไหนได้ฮะ
ร้านขนมเค้กทั่วไปครับ
ร้านขนมเค้กทั่วไป
ใช่อันละ20 บาทนั้นเป็น
อะไร 20 บาทนะฮะ
ใช่เป็น
บล็อกขนมนะ
พอจิ้มน้ำจิ้มแล้วอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยฮะ
เนื้อกุ้งครับ
โอ้นี่เนื้อกุ้งเป็นแบบนี้นะฮะ
สั้นๆเหมือนกันครับ อ๋อ มันจะไม่เหมือนสูตรแถวของทางนู้นเนาะ
ครับ ตัวนี้ไม่ใส่ผง
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ผงชูรสนะครับตัวนี้ครับ
ไม่ใส่ผงชูรส 100%
ครับผมไม่ใส่ผงชูรส
ไม่ใส่สารกันบูดครับ
ครับไม่ใส่สารกันบูดด้วย
ใช่ ถ้า
อ่ะแล้วขนส่งนี้คือต้องไปในเครื่อง
เอาไป ในเย็นนะห้องเย็น
ห้องเย็นเดียวนะฮะโอ้
ไปส่งห้องเย็นไป เย็นธรรมดาแล้วก็ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นเก็บตู้เย็นธรรมดาได้
ครับ
4 ถึง 5 วัน
ครับ
ถ้าช่องฟิตได้14 วันนอกนั้นก็
ครับ
เกินไปก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูด
อืม ครับผม
มันจะเสียครับ
แล้วสั่งขั้นต่ำนี่กี่โล
ตั้งแต่5 โลขึ้นไปได้เลยครับ
ขึ้นไป สั่ง5 โลขึ้นไปนะฮะ
ใช่ครับ
ส่งทั่ว
บางใหญ่นนทบุรีส่งฟรีครับ
บางใหญ่นนทบุรีส่งฟรีนะฮะ
แต่ถ้าเกินนั้นก็คิดส่งตามจริงเฉยๆ
ครับครับตามระยะทางเนาะ
ตามระยะทาง ใช่ครับ
ไม่รู้เครื่องรถทำความเย็นนี่ไม่รู้เขาคิดยังไงนะ
ผมมีรู้จักอยู่มัน100 200แล้วแต่ที่ครับเพชรบุรีไป100 250
ครับ
เพชรบุรี250
ครับ
ถึงหน้าบ้านเลยครับ
ถึงหน้าบ้านเลยนะฮะ
แล้วเพชรบุรีเมื่อวานก็ไปส่งมา20 โลครับสั่งไปร้านอาหาร
ครับ อืม ถ้าสั่งนี่ก็คือต้องสั่งเยอะนะถึงจะคุ้มนะผมว่าเนาะเพราะว่าค่าขนส่งก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ
ใช่
ว่าถ้า
ราคาคุยในเพจได้ครับมีเพจอยู่ครับ
ครับผม ครับเพจที่เพจอะไรนะ
เพจโป้งทอดมันกุ้งครับ
โป้งทอดมันกุ้งนะฮะ
search ใน Google
ครับ
โป้งทอดมันกุ้งขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลยนะ
อยู่อันดับหนึ่งลอง search ได้เลยครับ
ครับครับ
หยิบโทรศัพท์มา search มัน
เนี่ยใครสนใจจะเอาวัตถุดิบไปขายเนาะ
ส่วนราคาคุยในเพจได้เลยครับ
ครับราคาคุยในเพจได้เลย โลละเท่าไหร่นะฮะเนี่ยลืมถามไป
1 ถึง 5 โล300ครับ
1 ถึง 5 โลโลละ300
ใช่ครับขายดูแล้วก็ เลย5 โลขึ้นไป270
อ๋อถ้าสั่งเยอะจะถูกกว่ามาอีก
ใช่ครับแค่นั้นครับ
อ๋อ ถ้าสั่งเยอะจะถูกมาอีกนะครับ
แต่ถ้า1 ถึง 5 โลเงี้ยมันทำไว้คุ้มทำแล้วก็เราเสียเวลาทำนานอย่างเงี้ยเราก็จะคิดแบบ300
ครับ ครับ สั่งเยอะ
แต่มันจะมีหมูเด้งกับ ผสมกันนะครับไม่ใช่กุ้งล้วนแค่นั้นเอง
ครับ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 
ที่อิสลามกินไม่ได้
ครับผมอิสลามไม่ได้นะฮะอิสลามนะครับไม่ได้
ไม่ได้ข้าวหมก ทอดมันกุ้งไหมจ๊ะ
โอ้แสดงว่าบล็อกตัวนี้เราสามารถที่จะซื้อใหญ่กว่านี้ได้
ได้ครับ
โอ้
แต่เราซื้อเล็กไว้แล้วก็มันก็จะ ถ้าไปขายอ่ะ
ครับครับ
มันก็โอเคครับแต่ผมปั้นใหญ่กว่าอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ ชิ้นใหญ่นะฮะ
เห็นใหญ่ครับ ใหญ่กว่าทุกครั้งที่ไปทำมาไปรีวิวมาครับ
มาขายไม่ถึงปีด้วยครับเนี่ย
3-4 เดือนครับช่วงหลังโควิดใช่ครับ
3-4เดือนเองโอ้โห เพิ่งมาขาย
แป้งก็คือเกล็ดขนมปังอย่างเดียวเลย
โอ้ แป้งไม่มีเลยนะไม่ผสมแป้งเลยนะ ลงทอดเลยนะครับ
ทอดมันกุ้งไหมครับ ทอดมันกุ้งไหมครับ จะรู้ว่าอย่างเงี้ยครับตอนลง
ครับ
ทอดมันกุ้งไหมครับ ร้อนๆเลยนะ ทอดมันกุ้งไหมครับชิมได้นะครับ
อันนี้เป็นรูเพราะว่าเอามือกดแล้วครับ
ใช่ครับ
เลยเป็นรูนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะ พร้อมขาย
ฝากร้านทอดมันกุ้งโป้งบางใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ
เบอร์โทร 0821711655อยู่ตลาดสมาย
ครับ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับหยุดวันอาทิตย์ครับผม
ครับผม กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
4 โมงถึง2 ทุ่มครับ
โอเค
ตรงนี้กล่องครับ
ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ